วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวัน ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ สี่ และการประชุมวิชาการนานาชาติเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หัวข้อมุ่งสู่ความเสมอภาคร่วมกัน มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และองค์การระหว่างประเทศ อาทิยูนิเซฟ ยูเนสโก และเซฟเดอะชิลเดรน จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเปิดโอกาสให้ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีทั้ง สิบเอ็ด ประเทศ ได้นำเสนอผลงานประสบการณ์และแนวคิดมีเครือข่ายครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และครูไทยที่ได้รับการยกย่อง เช่นครูรางวัลคุณากร ครูยิ่งคุณ และครูขวัญสิทธิ์ เข้าร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์สอน เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์มากกว่า สองร้อยห้าสิบ คน โอกาสนี้ทรงฟังการนำเสนอผลงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ทักษะชีวิตสำหรับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคจากประเทศไทยและบรูไนดารุสลาม วิทยาศาสตร์ศึกษาจากมาเลเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและอินโดนีเซีย การศึกษาทั่วไปจากกัมพูชา ติมอร์เลสเต และฟิลิปปินส์ การสอนภาษาอังกฤษจากเวียดนาม สิงคโปร์ และเมียนมา จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนิทรรศการแสดงผลการปฏิบัติงานของครูไทย ด้านการขับเคลื่อนขยายผลและพัฒนาการศึกษา ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ครูไทยมีพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างกัน อาทิโครงการเสวนาทางไกล การจัดการเรียนรู้เพื่อผู้เรียนยุคใหม่ ต้นแบบและบทเรียนจากครูเครือข่ายมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในประเทศไทย ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เกิดผลกระทบอย่างมาก ไม่เฉพาะต่อด้านสุขภาพสังคมและเศรษฐกิจ แต่ยังรวมถึงการศึกษา ซึ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ ช่วยให้เกิดการเรียนรูปแบบใหม่ ทั้งออนไลน์ ออนไซต์ และออนแอร์ อย่างไรก็ดีการมีครูที่มุ่งมั่นและมีความสามารถ เป็นปัจจัยสำคัญในการเตรียมเด็กเพื่ออนาคต เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้นักเรียนไปสู่ความสำเร็จ ทุกวันนี้ครูจึงต้องพัฒนาความเชี่ยวชาญของตนเอง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ครูต้องพยายามอย่างสุดกำลังความสามารถ เพื่อให้นักเรียนสามารถศึกษาต่อไปได้ ในสภาวะแวดล้อมที่ปลอดภัยและมีสุขภาพดี